เรือหลวงนเรศวรถือเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นแนวหน้าของราชนาวีไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลของชาติ และลาดตระเวนในน่านน้ำอาณาเขตของไทยมาโดยตลอด นับตั้งแต่เข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรือชั้นนี้ได้กลายเป็นกำลังหลักของภารกิจทางเรือของไทย เรือฟริเกตชั้นนเรศวรได้รับการออกแบบและพัฒนาร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีพื้นฐานจากแบบเรือฟริเกตจีนชั้นไทศูนย์ห้าสาม แต่ได้รับการขยายขนาดและปรับปรุงระบบต่างๆให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภารกิจรบหลากหลายรูปแบบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรือในชั้นนี้มีจำนวนทั้งหมด สอง ลำ ได้แก่เรือหลวงนเรศวรหมายเลขเรือ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และเรือหลวงตากสินหมายเลขเรือ สี่ร้อยยี่สิบสอง ทั้งสองลำสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือในนครเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีนก่อนจะส่งมอบมายังประเทศไทย เรือหลวงนเรศวรเข้าประจำการในเดือนธันวาคมพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเรือหลวงตากสินเข้าประจำการในเดือนตุลาคมพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันทั้งสองลำยังคงประจำการในราชนาวีไทยอย่างต่อเนื่อง เรือฟริเกตชั้นนเรศวรจัดอยู่ในกลุ่มเรือรบขนาดกลาง โดยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า เมตร ความกว้างประมาณ สิบสามจุดเจ็ด เมตร และกินน้ำลึกประมาณ หก เมตร เมื่อติดตั้งอาวุธเชื้อเพลิงและเสบียงอย่างเต็มที่จะมีระวางขับน้ำรวมประมาณ สามพัน ตัน ระบบขับเคลื่อนของเรือใช้แบบ ซี โอ ดี โอ จี หรือ Combined Diesel or Gas ซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู สำหรับการแล่นในระยะไกลด้วยความเร็วประหยัดและกังหันแก๊ส แอล เอ็ม สองพันห้าร้อย บวกของ General Electric สำหรับการเร่งความเร็วสูงสุดโดยสามารถทำความเร็วได้ถึง สามสิบสอง นอต หรือประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยปฏิบัติการราว สี่พัน ไมล์ทะเลที่ความเร็วคงที่ สิบแปด นอต ซึ่งเพียงพอสำหรับการลาดตระเวนและภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือแต่ละลำบรรทุกกำลังพลประจำการประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ประกอบด้วยนายทหารนายช่างระบบเจ้าหน้าที่ระบบรบเจ้าหน้าที่สื่อสารและหน่วยควบคุมอาวุธครบถ้วนทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในภารกิจเชิงยุทธการและภารกิจด้านมนุษยธรรม จุดเด่นของเรือฟริเกตชั้นนเรศวรอยู่ที่ระบบอาวุธครบครันที่ครอบคลุมทั้งการรบผิวน้ำ การป้องกันภัยทางอากาศ และการปราบเรือดำน้ำอาวุธหลักของเรือคือปืนใหญ่ บี เอ อี เอ็ม เค สี่สิบห้า มอ สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงได้สูงสุดถึง ยี่สิบ นัดต่อนาที และมีระยะยิงไกลถึงประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายผิวน้ำและการยิงสนับสนุนทางภาคพื้นดิน สำหรับอาวุธรองเรือได้ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม เอส ไอ ดี เอส สามสิบ เอ็ม ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอกเหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายความเร็วสูงระยะไกล เช่นเรือเร็วหรืออากาศยานไร้คนขับนอกจากนี้ยังมีปืนกลหนัก เอ็ม สอง ขนาดนิ้วติดตั้งรอบตัวเรือเพื่อใช้ในการป้องกันใกล้ชิดและการรักษาความปลอดภัยเมื่อจอดเทียบท่า ในด้านขีปนาวุธเรือหลวงนเรศวรติดตั้งแท่นยิง เอ็ม เค หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด แบบ สี่ ท่อจำนวน สอง ชุดซึ่งใช้ยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon แต่ละลูกมีระยะยิงไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงในการโจมตีเรือรบศัตรู นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงให้รองรับระบบยิงแนวดิ่ง Mk สี่สิบเอ็ด วี แอล เอส จำนวน แปด ช่องสำหรับติดตั้งขีปนาวุธ Evolved Sea Sparrow Missile หรือ ESSM ซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่มีความสามารถในการสกัดภัยคุกคามทางอากาศที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบปราบเรือดำน้ำของเรือประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโด เอ็ม เค สามสิบสอง ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร จำนวน สอง ชุดใช้ยิงตอร์ปิโดเบารุ่น เอ็ม เค สี่สิบหก ซึ่งมีระยะยิงประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร และมีอานุภาพในการทำลายเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังมีลานบินและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการทางทะเล เช่น Super Lynx หรือ เอส เจ็ดสิบ Seahawk ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการตรวจการ ค้นหาเรือดำน้ำและภารกิจค้นหาและกู้ภัย ด้านระบบตรวจจับและควบคุมการรบเรือชั้นนเรศวรได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ระหว่างปีพศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยติดตั้งระบบควบคุมการรบ Saab เก้า แอล วี เอ็ม เค สี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยอื่นๆของกองทัพไทย เช่นเครื่องบินตรวจการ Saab สามร้อยสี่สิบ Erieye และเครื่องบินขับไล่ Gripen Jas สามสิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือยังติดตั้งเรดาร์ สาม มิติ Sea Giraffe เอ เอ็ม บี ของ Saab สำหรับตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและผิวน้ำในระยะไกล พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิง ซี อี อาร์ โอ เอส สองร้อย และระบบตรวจจับแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี โอ เอส ห้าร้อย ซึ่งช่วยให้เรือสามารถติดตามและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากหรือในเวลากลางคืน นอกจากระบบรบแล้ว เรือยังมีโซน่าสำหรับตรวจจับใต้น้ำ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส เอ็ม และ อี ซี เอ็ม รวมถึงระบบยิงเป้าลวงเพื่อหลบหลีกขีปนาวุธ ทำให้เรือมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอย่างรอบด้าน จากอาวุธนำวิถีเครื่องบินและเรือดำน้ำ แม้จะมีพื้นฐานการออกแบบจากจีนเรือชั้นนเรศวรกลับเลือกติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธจากฝั่งตะวันตกเป็นหลัก ทำให้มีความสามารถในการรบที่ทัดเทียมกับเรือรบรุ่นใหม่ในภูมิภาค และด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้เรือสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีข้อจำกัดด้านคุณภาพการก่อสร้างในช่วงแรก เช่นระบบไฟฟ้าและการควบคุมความเสียหายที่ต้องปรับปรุงใหม่ ในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือหลวงนเรศวรได้ประสบความสำเร็จในการยิงขีปนาวุธ ESSM เป็นครั้งแรกระหว่างการฝึก ซี เอ อาร์ เอ ที ร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าราชนาวีไทยสามารถเข้าสู่ยุคสงครามเครือข่ายได้อย่างแท้จริง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรือหลวงนเรศวรได้เข้าร่วมการฝึกร่วมกับเรือหลวงจักรีนฤเบศร เครื่องบินขับไล่ Gripen และระบบตรวจการ Erieye แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถขององค์การปฏิบัติการแบบเครือข่ายที่ทันสมัย แม้ในช่วงแรกจะมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับมาตรฐานการต่อเรือและข้อจำกัดด้านโครงสร้าง แต่ในปัจจุบันเรือหลวงนเรศวรได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเรือรบอเนกประสงค์ที่สมดุล สามารถปฏิบัติภารกิจระดับนานาชาติ ภารกิจด้านมนุษยธรรมและภารกิจต่อต้านโจรสลัดได้อย่างครอบคลุม อีกทั้งยังมีบทบาททางการทูตในการเยือนประเทศพันธมิตร และเข้าร่วมงานแสดงกองทัพเรือระหว่างประเทศต่างๆ นอกเหนือจากภารกิจรบเรือหลวงนเรศวรยังมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นอพยพประชาชนจากพื้นที่ขัดแย้งและลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ในกรณีเกิดภัยพิบัติ สะท้อนถึงความยืดหยุ่นในการใช้งาน และความสำคัญของเรือลำนี้ในยุทธศาสตร์ทางทะเลของไทย สุดท้ายเรือฟริเกตชั้นนเรศวรถือเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของราชนาวีไทยในการพัฒนา และยกระดับกองเรือให้ทันสมัยด้วยระบบที่ผสานเทคโนโลยีหลายด้าน เรือชั้นนี้ไม่เพียงแต่เป็นแนวป้องกันอธิปไตยทางทะเล แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างประเทศในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และเป็นหลักประกันว่าไทยจะพร้อมรับมือกับความท้าทายทางทะเลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในอนาคตอย่างมั่นคง หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสารคดีเสียงพร้อมใส่อารมณ์ หรือแยกเป็นตอนสำหรับวิดีโอ YouTube ผมสามารถช่วยจัดทำให้เพิ่มเติมได้ครับ